ก็ถือว่าวันนี้ก็หมานใช้ได้นะฮะ ดูครับไซส์ อีกแล้วนะครับ วันนี้ผมก็พาพี่ๆน้องๆน้าๆออกมาหาวางอวนปลานิลกันอีกแล้วนะครับ ก็หมายก็ในอ่างเหมือนเดิมนะฮะวันนี้ผมจะเอามา3หัวนี่ครับ อวนผม เป็นอวน10 เซนนะครับ แล้วก็เดี๋ยวผมก็จะวางละแวกเดียวกันเนี่ยแหละครับใกล้ๆกันเนี่ย เพราะว่าเมื่อคราวที่แล้วผมวางแล้วหมานอยู่แค่หัวเดียวอีก2หัวไม่มีอะไรเลยนะครับ มีแค่ปลานิล2ตัว ก็เดี๋ยวยังไงก็ผมขอวางก่อนนะครับ แล้วเดี๋ยวพอวางเสร็จแล้วเดี๋ยวผมก็จะถ่ายให้ดูอีกทีนึงโอเคครับ ตอนนี้ผมก็วางมาจนครบ3หัวแล้วนะครับ นู่นครับอวนผมอยู่ข้างในนู่น2หัวแล้วก็หัวนี้ รวมทั้งหมดก็3หัวนะครับอวนดักปลานิลผม แล้วก็ยังไงเดี๋ยวพรุ่งนี้เรามาลุ้นมาชมมาเชียร์พร้อมกันเลยนะดีตอนเช้านะครับก็ตอนนี้เราก็มาถึงอวนปลานิลเรากันแล้วแล้วเดี๋ยวเรามาลุ้นกันเลยดีกว่าว่า วันนี้จะได้มากเท่าไรหรือว่าจะหมานเหมือนเมื่อก่อนหรือเปล่ามาเริ่มปลดกันเลยนะครับก็อวนก็มีทั้งหมด3หัวแล้วกันนะครับนี่ฮะโอ้ดินเกือบขาดนี่ครับ ตัวแรกของเรานะฮะสวยงามเลยนะครับนี่ฮะไซส์สวยเลยนะครับ โอเคครับปลดกันต่อเลย ครับตัวสวยๆนะครับ โอเคเราไล่ปลดกันไปเรื่อยๆเลย นี่ครับ สวยงามครับ โอเคครับไปกันต่อเรื่อยๆเลยนะครับ แล้วก็มาดูหัวนี้กันนะครับ ดูครับ ก็ถือว่า สวยงามใช้ได้นะครับวันนี้ สำหรับหัวนี้ ไม่มากไม่ไม้ไม่หวือไม่หวานะครับแต่ก็พอมีนะฮะ โอเคครับแล้วเดี๋ยวเรามาปลดกันเลย นี่ครับตัวสวยๆเลยนะครับ เดียวพลุนแต่หลุดหมดเลย ติดหลายตัวนะครับเมื่อคืนแต่ว่า ดูจากลักษณะแล้วหลุดหมดเลยครับ ก็ถือว่าวันนี้ก็หมานใช้ได้นะฮะ ดูครับไซส์ นี่ครับไซส์ใหญ่ๆสวยๆนะครับ ก็โอเคครับดูกันต่อเลย ไป แพนกล้องครับแพนไปสุดหัว โอเคครับเรามาปลดกันเลยนะครับ ก็เดี๋ยวปลดเสร็จผมก็จะได้สรุปให้ดูว่า วันนี้กับวันนั้นจะหมานเหมือนกันไหม ครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ยอดแล้วนะ อ๋อ โอเคนะครับตอนนี้ก็ผมก็กู่มาทั้งหมดแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะสรุปให้ดูเลย สรุปงานกันตรงนี้เลยนะครับ นี่แหละครับปลานิลทั้งหมดก็ นี่หนึ่งตัวนะฮะ สรุปวันนี้อวนสามหัวก็หมานเหมือนเดิมนะฮะ ตัวสวยๆนะครับนี่ครับ ก็ขนาดนี้ก็อยู่ประมาณ 6-7 โลนะฮะวันนี้ ถือว่ายังหมานเหมือนเดิมนะครับก็ยังไงก็ ถ้าชอบวิถีการทำมาหากินแนวนี้ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันด้วยนะครับเพราะว่า มันจะได้เป็นกำลังใจให้ผมมีแรงทำคลิปให้พี่ๆน้องๆได้ดูกันต่อนะครับ แล้วก็ผมก็สรุปให้ดูแค่นี้นะฮะ นี่ครับปลาไซส์สวยๆนะครับ โอเคครับ สวัสดีนะครับ